สวัสดีครับ วันนี้ได้งามาหนึ่งดุ้นนะครับ เป็นงาเป็นปลายงานะครับ เป็นเขาเรียกงากำจัด ก็ช้างเขาไปเสียบต้นไม้ไว้อยู่นะครับ ก็เอามาแกะเป็นรูปปิดตานะครับ ข้างหลังเป็นพระพุทธนะครับ แล้วก็จับขอบเงินมา ประมาณนี้นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควร เป็นรูปพระพุทธ นี่เป็นเปลือกงา เก่ามากนะครับ <coughs> จับก้นเงินนะครับทำสามห่วง โอเคนะครับ สวยงามครับทำเป็นองค์กลางแล้วก็ของข้างล่างก็ต่อห่วงขึ้นมา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ